อ้นศิลปะเล่านิทานหลอนๆให้พี่น้องฟัง ไปใส่เบ็ดนอนนากับพ่อ เจอผีเป้าหลอนๆ EP 3พี่น้อง EP นี้ก็จักสิจบบ่จบพี่น้องเด้อ ก็รับฟังกันได้เด้อครับผม เมื่อหันนี้ผมก็ได้ไป เอาปลาออกจาก หม้อกระทะ เดี๋ยวมันสิไหม้พี่น้องนี่ๆบ่ได้ตัวเด้อพี่น้องนี่ๆอีหลีเด้อนี่นี่ๆเด้อ พุ่นน่ะ งามบ่พี่น้อง ทอดอย่างงามพี่น้องฝีมือพี่น้อง นะ ฮอดไสล่ะ อ้นศิลปะ กับพ่อ ก็ได้เสียบเหยื่อ รอบแรก จนแล้วครับพี่น้องจนแล้วเด้อพี่น้องเด้อเสียบเหยื่อจนแล้ว แล้วก็ พากันมานั่งอยู่ ข้างทาง หม้อง มื้อนี้โอ้มื้อนั้น พ่อผมก็ได้เอามุ้งไปนำพี่น้องเด้อมุ้งไปกาง เพื่อจะบ่ให้ยุงกัดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ช่วงนั้นบ่ทันมีเต็นท์สนามเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่มุ้งใบเก่าๆครับพี่น้องมุ้งใบเก่าๆแต่ก็กันยุงได้คือกันครับผมแต่ว่าก็กันยุงได้คือกัน พอมา ฮอดหม้องข้างทางหม้องที่เราพักกันนั่นล่ะ สิเอิ้นว่าพักแรมก็ได้เนาะพักแรมหาปลาก็ได้ พักกันก็พ่อผมก็ดังไฟ พ่อผมก็ดังไฟ ก่อนสิดังไฟผมก็ ไปหาฟืนแถวนั้นล่ะ ฟืนอยู่ใกล้ๆนั่นล่ะ ง่าไม้แห้งหล่นแถวนั้นล่ะ หม้องเรานั่งก็มีต้นไม้หลายต้นอยู่แต่บ่ได้นั่งใกล้ต้นไม้เด้อ ย้านง่าแห้งมันหักใส่ก็นั่งไกลต้นไม้เติบอยู่ ก็บ่เติบหลายดอกประมาณ 5-6 เมตรนี่ล่ะ ข้อมูลคร่าวๆ ผมก็หักมาก๊อกแก๊ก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  เรียงไม้เรียงไม้ พอมันก็คนดังจุดไฟ ไฟก็คราวเดียวก็ลุก เอ้ยพี่น้อง ลุกขึ้นเพื่อจะไล่ยุงบ่ทันได้กางมุ้งดอกมุ้งก็อยู่แถวนั้นล่ะ แล้วก็ ก็พากันนั่งเว้ากัน พ่อผมก็ว่า มื้อนี้ปลาคือสิถูกเบ็ดเราหลายดอกลูกเพิ่นว่าพ่อผมว่าเห็นมันบ่อน ตุ้มตามตุ้มตามอยู่พ่อผมว่า ผมว่าแม่นบ่พ่อผมว่า เออเชื่อท่าเบิ่งน่าเพิ่นว่าพ่อผมว่า ข้อยสิท่าเบิ่งดอกน่าว่าซั้นอ้นศิลปะว่า ฝอยกันได้โดนเติบพี่น้อง จน ผ่านไปประมาณน่าจะ ชั่วโมงกว่าได้ ชั่วโมงกว่าได้ ผ่านไปชั่วโมงกว่าได้ ก็ได้เวลา พากันไปยามเบ็ดได้พี่น้องรอบแรกพี่น้อง พยายามได้ปลารอบนึงสิมาต้ม กินอยู่ในทงล่ะ กินข้าวแลงอยู่หั่นเลย กินข้าวแลงอยู่หั่นเลย แต่ว่าข้าวก็บ่ได้เอาไปหุงหั่นเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวห่อมาแต่บ้านเป็นข้าวสุกแล้ว ข้าวอีแม่เลาเนี่ย หุงหม้อโลนะ หุงหม้อโล สมัยก่อนหุงหม้อโลพี่น้องเด้อ หม้อโลหรือหม้อสแตนเลสเฮานั่นนะ หม้อที่มันหุง ก็แซ่บเด้อ สูตรที่เฮาหินน้ำนะ หินน้ำ บางคนเพิ่นก็บ่หินน้ำ บางคนก็หินน้ำ แล้วแต่ถนัดครับพี่น้อง ยามรอบแรก ปลาผมไปพลิกปลาอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปพลิกปลาคราวเดียวเด้อ เดี๋ยวมาใหม่ EP 4 เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาใหม่ EP 4 อันนี้ EP 3 EP 3 เด้อพี่น้อง เว้าผิด EP 3 พี่น้อง EP 3 เดี๋ยวผมไปพลิกปลาก่อน เดี๋ยวปลาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่พี่น้องเด้อ ติดตาม EP 4 ต่อเด้อพี่น้องเด้อ